สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับผม
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่ฝัน ฝันมื้อใดคะคุณแม่
เห็นเมื่อวานก่อน
ฝันมื้อวานเนาะค่ะ
อ่า
เว้าสู่ฟังในอยคุณแม่ฝันจังไดนอ
เมื่อวานตัวเจ้าของน่ะพากันมาแต่ไสดอก มาแล้วเขามาอยู่ในเรือนเป็นเรือนเรือนชั้นเดียวเรือนปูนเนาะ
ค่ะ
เรือนชั้นเดียวอยู่หลังเรือนบัดสามสี่คนนี่ล่ะสามคนนี่ล่ะสามสี่คนอยู่นำกันบัดเพิ่นก็แล่นกลับไปกลับมาก็มันไปมามีอันเอื้อยอันอันเจ้าของของลูกพ่อไสวน่ะฝันเห็นเพิ่นลูกสาวพ่อไสวคือจอยน่ะเพิ่นก็มานำคือกันมาว่าเอ๊ะขนาดเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ว่าตัวเจ้าของก็ย่างออกมาจากหลังเรือนย่างเข้ามาในเรือนโค้งลัดมาข้างๆเรือนเห็นมันโต๊ะกลางโต๊ะกลางหยังโต๊ะของก็บ่สงสัยหยังเนาะบัดนี้ก็คิดคิดไปคิดมาไปเฮ็ดหยังน้อจะไปเฮ็ดหยังน้อกลางโต๊ะฝาโต๊ะประจักษ์โอ๊ยจอยขายของตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
<laughs> สิขายของเพิ่นสิขายของเพิ่นขายของตัวนี้เพิ่นว่าข้อยว่าน่ะไปมาผู้อยู่หลังเรือนนั่นสองคนนั่นคนรู้จักในเรือนบ้านนางใหญ่น่ะแต่ว่าบ่รู้จักชื่อเพิ่นน่ะ
อืม ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นออกไปออกไปแล้วเพิ่นหนีจากไปสองคนเหลือผู้เดียวย่างเข้าย่างออกเอ๊ะผู้นี้คือบ่ไปไสจักเทื่อน้อข้อยว่าข้อยคือย่างเข้าย่างออกคักแต่ในเรือนข้อยไปมาตัวจ้องตกใจบัดนี้ฮึว่าคิดฮอดคิดออกคิดได้บัดอ้าวผู้นี้เพิ่นจะผัวข้อยตัวนี้ข้อยว่านี่ฝันนั่น <laughs> ในความฝันนั่นน่ะ
อืม
หายสิไห้ตินี่หึเพิ่นบ่ไปจักเทื่อเพิ่นจะผัวข้อยตัวนี้เขาว่าไสๆว่าตำรวจอยู่ไสสิไปแจ้งตำรวจให้มาจับแหน่เขาว่าเพิ่นสิเอาผัวข้อยนี่ข้อยบอกตำรวจน่ะ
อืม
ตำรวจก็มาบัดนี้เพิ่นข้อยก็ย่างไปโค้งลัดไปทางพู้นเพิ่นเพิ่นบ่ออกไปจักเทื่อน่ะ
ค่ะ
จนบัดนี้เพราะว่าแจ้งตำรวจแล้วเพิ่นก็ย่างหนีบัดนี้นะเพิ่นก็ย่างลงออกจากหลังเรือนไปน่ะบัดเพิ่นก็ไปแล้วบัดตัวเขาก็ย่างลัดไปทางพู้นโค้งไปทางพู้นไปฮอดเป็นเป็นลานเป็นเป็นคือหญ้ามันต่ำๆน่ะเขาเขาตัดออกน่ะ
ค่ะ
แนมไปงามขนาดแนมไปเป็นเรือนหลังไทยเรือนเก่าเรือนโบราณหลายมีแต่งามๆบัดนี้แต่เจ้าของก็ย่างไปขึ้นเรือนหลังนั้นบัดนี้เป็นเรือนอันเรือนสองชั้นเรือนทรงไทยน่ะ
ค่ะ
ย่างขึ้นบัดนี้พอย่างขึ้นไปแล้วบัดนี้ได้ยินคนเว้ามาข้างหลังเอ้อว่าน้องน้องว่าอ้ายเจ้าของพี่ชายเจ้าของข้อยเอาผัวเจ้ามาส่งแล้วตำรวจพามาแล้วเพิ่นว่าลงมาแม่เพิ่นว่ามามาเพิ่นว่าตัวเจ้าของก็อวยไปก็บ่ลงก็ย่างเข้าไปข้างในเห็นเห็นกระเทยมากระเทยคนรู้จักกันน่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงประเภทสองน่ะ
ค่ะ
มามามาเบิ่งรูปถ่ายอิหยังผู้บ่าวหลายขนาดมันสิพามาเบิ่งมามาห้องข้อย เพิ่นก็พาชวนข้อยไปห้องเพิ่นไปเปิดประตูไปห้องเพิ่นนี่ตัวนี้ก็หล่อตัวนี้ก็หล่อมัน <laughs> มันให้เบิ่งแต่รูปผู้บ่าว
อืม ค่ะ
บอกบ่จักคราวหนึ่งบัดนี้อ้ายเจ้าของนั่นก็ย่างมาเข้ามาบัดเฮ้ยตำรวจมาแล้วเพิ่นว่าเอาผัวเจ้ามาคืนแล้วว่ะมามาลุกขึ้นเพิ่นว่าลุกขึ้นเพิ่นก็ลุกขึ้นแล้วบ่ทันฮอดได้ลุกเดะเพิ่นก็ย่างออกไปข้างนอกบัดนี้โอ้มันฟ้าหยังก็เป็นสีงามแท้ของมองมองมองท่องเที่ยวเป็นน้ำทะเลเพิ่นว่าเขื่อนน่ะเป็นเขื่อนเขื่อนบักใหญ่หนึ่งแนมไปในเขื่อนจั่งซั้นข้างในมันเป็นห้องเนาะข้างนอกเป็นชานชานชานเนาะนอกชานเนาะแนมไปทางพู้นน่ะทางพู้นมันเป็นคือฟ้าคือแนมไปเป็นคือภูเขาบัดคือภูเขาบัดน้ำสีเขียวหุ่มลืมอยู่บัดนี้เลิกน้ำสีน้ำเงินบัดนี้มันจวบกันกับน้ำน้ำจืดมันแบ่งกันผู้ละครึ่งเนาะมันก็จูกันจั่งซี้เนาะแต่ว่ามันบ่เข้ากันเดะมันสิอยู่คนละครึ่งน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เป็นน้ำสองสีเนาะค่ะ
เป็นสองสีน้ำน้ำเงินน้ำทะเลน่ะ
ค่ะ
โอ้บ่งามกันเป็นหม้องท่องเที่ยวเดะนี่เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นแนมเบิ่งโอ๊ยบ่แม่นดอกข้อยว่าเขาแม่นเขาลูกมันเพิ่นว่ามึงเป็นตาย้านน้ำหยังเลิกแรงว่ะว่า
ค่ะ
เป็นตาย้านน้ำทะเลหยังเป็นจั่งซี้คือเลิกคักแท้ข้อยว่านะ
อืม
ถามเพิ่นโอ้ยเพิ่นงามเพิ่นว่างามไปมาเห็นเพิ่นผู้บ่าวเห็นผัวเก่าน่ะ
ค่ะ
ผัวเก่าฝันเห็นผัวเดะนี่ผัวเก่าเดะ
ค่ะ
ผัวกับตำรวจเดะนี่ฝันเห็นตำรวจพร้อม
ไผเกาะ
ฝันเห็นตำรวจกับผัวเก่าพร้อมน่ะผัวเก่าเจ้าของฝันเห็นน่ะ
อืม ค่ะ
เห็นเขาย่างลงไปมันย่างอ้อมไปเพิ่นลงน้ำบัดนี้
อืม
เห็นแนมเห็นเพิ่นเพิ่นมุดน้ำบัดนี้เจ้าของก็ย่างลงไปนำลงกระไดลงไปนำไปหาเพิ่น
ค่ะ อืม
แต่ก็ยืนเบิ่งเพิ่นเพิ่นมุดน้ำบ่โดนแหน่อยู่จักโดนเติบมันก็ขึ้นมาพะโงกหัวขึ้นมาจากน้ำมันก็ขึ้นจากน้ำเพิ่นก็ย่างหนีบัดนี้
ค่ะ อืม
จึงเลยเจ้าของก็เลยรู้เมื่อบัดลุกตื่นขึ้นมาเลย
อืม
ครับ
บัดนี้
อืม
เออตกใจจริง
ความฝันแม่กอเพิ่นก็ยาวเนาะครับเนาะ
เออยาวฝันหนึ่งจังว่า
ครับ
แม่ก่อนี่ ในความฝันนี่เห็นตำรวจบ่
เห็นตำรวจติล่ะ
เห็นเป็นโตเป็นตนเลยแม่นบ่
เออเออเป็นคนใส่เสื้อสีกากีติล่ะ
ครับ
อืม
เป็นตำรวจน่ะ
ตอนแรกเห็นเพิ่นมาจับผัวบ่
เพิ่นมาจับจับอันนั้นจับผู้สาว
จับผู้สาว
จับผู้สาวเพิ่นจะเอาญาติผัวข้อยนะข้อยแจ้งจับ
อืม
อืม
นะ เออ
ตำรวจเพิ่นสิมาจับผู้สาวที่สิมาญาด
เออ เออมาญาติผัวข้อยข้อยสิจับผู้สาวผู้นั้น
ผัวของ
อืมบ้านได้จับบ่บัดนี้
ครับ
ก็บ่ได้จับผู้สาวเพิ่นก็รู้ก็ออกไปหนีไปก่อน
อืมอ๋อ ออกหนีไปก่อนเนาะค่ะ
เออ มาอายุผัวนี่ผัวเก่านี่หกสิบ
หกสิบป
อืมหกีสิบปีบัดนี้ตำรวจนี่ก็เจ็ด
อืม
ตำรวจนี่
ค่ะอืม
บัดนี้บ้านคันบ้านเลขที่เจ้าของก็ฝันเห็นเจ้าของนำเนาะฝันเห็นเรือนเจ้าของเนาะเรือนก็บ้านที่สาม
ค่ะ บ้านเลขที่สามบ่คะ
บ้านที่สามหมู่ห้าอืม
อืม
ตำรวจก็เจ็ด
ห้า
ค่ะ
บัดนี้ผู้อันนี้เจ้าของผัวเจ้าของนี่ก็หกศูนย์หกหกสิบอายุหกสิบ
อายุของ
อายุเพิ่นนั่นหกสิบพอดี
อายุของผัวเก่าเนาะ
จ้าหกสิบ
ผัวเก่านี่หกสิบ
บ้านบ้านเจ้าของนี่ก็บ้านก็เป็นห้าอยู่แล้วในบ้านเลขที่สาม
ค่ะ ค่ะ
หมู่หมู่ห้าบาดตำรวจก็เป็นเจ็ดจะไปจั่งใดจ้ะวะ
ตำรวจเป็นเจ็ดเนาะค่ะ
แล้วก็เป็นเจ็ดเดะน้ำก็เป็นเจ็ด เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง
น้ำนี่เป็นหนึ่งเนาะคุณแม่ค่ะ
เนาะเป็นหนึ่งแม่น น้ำก็เป็นหนึ่งสิแปลจั่งใดจ้ะลองแปลใส่เข้าไปมึง
คุณแม่นี่ฝันว่ามีผู้สาวเนาะค่ะ
อือ
มามัก
ผู้สาวแปลจั่งใดล่ะบัดนี้
ผู้สาวนี่ก็น้ำสี่
ผู้สาวก็น้ำสี่แล้ว
น้ำสี่เนาะ
เนาะค่ะ
ครับผู้หญิงน้ำ
น้ำสี่
เออ
สี่
นี่มามัก
แม่น
มามักผัวเจ้าของ
แม่น
มามักคุณพ่อเนาะ
แม่น
คุณพ่อนี่ก็น้ำห้าบ่แม่นบ่บ่าวทองพูน
น้ำห้าบ่
ครับผู้ชายน้ำห้า
ค่ะ
อา
บาดนี้คุณแม่นี่ก็ไปแจ้งตำรวจมาจับ
แจ้งตำรวจมาจับเพิ่นก็เป็นเจ็ด
ตำรวจก็เป็นเจ็ด
แม่น บ้านเลขที่ก็เป็นบ้านเลขที่สามหมู่ห้า บ้านเลขที่เจ้าของ
สามโมห้า
บ้านเลขที่สามหมู่ห้า
อืม
อายุผัวก็หกสิบ ผัวเก่าเพิ่นฝันเห็นผัวเลยเดะ
ค่ะ
ฝันผัวเก่าเจ้าของ
อืม บาดนี้ได้ฝันเกี่ยวคุณพ่อนี่บ่
บ่
บ่เกี่ยว
บ่ฝันบ่เกี่ยวเลย บ่เห็นเลย
มีแต่ฝันเกี่ยวกับผัวเก่า
เกี่ยวกับผัวเก่าเลย
ก็อายุเนาะครับเนาะ
อืม
อายุเพิ่นหกสิบจ้ะ
เอาอายุ อายุเพิ่นหกสิบ
ค่ะ
แม่น
เอาอายุเพิ่นหกสิบเนาะค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นรู้จักเพิ่นบ่
แม่น รู้จักติล่ะแต่บ่รู้จักชื่อคนในเรือนบ้านอย่างใหญ่
ครับบ่รู้
แต่เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวแต่ว่าจำ จำได้อยู่แต่บ่รู้ชื่อเพิ่น
ฮู้
เพิ่นอายุจักปีรู้บ่
จักแล้วบ่รู้คือกัน
ฮู้หน้าฮู้ตาแต่บ่รู้จักว่า
อืม
เออ
เพิ่นจักปีเนาะครับเนาะก็ตีเป็นน้ำสี่ไปเลยครับเพราะว่าผู้หญิงน้ำสี่
แม่น เนาะ น้ำสี่เนาะ
ตำรวจน้ำเจ็ด
แม่น สี่เจ็ดบ่เจ้าว่า
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
นั่น มันก็ยังคือ อายุเจ้าของก็สี่เจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่เจ้าว่า
กะ
อายุแม่กอก็สี่เจ็ดบ่ครับ
สี่เจ็ดจ้ะ
ค่ะก็เอาตัวนี้เนาะเอาตัวนี้เอาอายุแม่กอแล้วก็เลขที่จากฝันตรงกันเนาะค่ะ
เออ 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 แม่น
สี่เจ็ดแล้วก็
ก็
เอาอายุของผัวเก่าเนาะค่ะ
ของเพิ่นก็หกสิบ
หกศูนย์
หกสิบปีค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สามหมู่ห้าสามห้า
บ้านที่สามหมู่ห้า
เราเอาไปแล้วเดะเมื่อวานเพิ่นมาเอาสาม
อืม
สามห้า
ห้า
ค่ะ
อืม
ก็ติดไปนำเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ
เออ
หกศูนย์สามห้าแล้วก็
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสามกลุ่มครับ
ค่ะ
แม่นค่ะ
บ่หลายตัวครับผม
ค่ะ
เนาะ
ครับ
ส่ำนี้ก็ได้เนาะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีแตกต่างจากคุณแม่ก็สามารถตีได้เนาะค่ะ
ครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ พูดคุยกันเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่แน่ๆคุณแม่ให้มามีหกศูนย์เนาะค่ะ คุณแม่แล้วก็สี่เจ็ด
เนาะแม่นๆ แม่น
แล้วก็สามห้า
สามห้า
ค่ะ
จ้า
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ก็บ่มีครับผมเพราะว่าความฝันคุณแม่เพิ่นฝันยาวอยู่ครับเนาะรายละเอียดก็เยอะครับผมแต่ว่าก็จับเอาประเด็นเน้นๆเนาะครับเนาะคือผัวเก่าแล้วก็ตำรวจเนาะคุณแม่แล้วก็อายุ
จ้ะ จ้ะ
กับบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่
ซ้ำนี่ครับผม
ค่ะ
แม่น เรือนก็เป็นห้าอยู่แล้วเนาะ
ครับเฮือนก็เป็นหา
ค่ะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ ที่เพิ่นฝัน และเพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะกะสิยาวแน่เพราะว่าคุณแม่เพิ่นเก็บรายละเอียดทั้งเบิดเนาะค่ะ
<chuckles>
ครับ
เพิ่นฝันเห็นอีหยังแน่เพิ่นก็เว้า
ฝันเห็นน้ำทะเล น้ำทะเลก็ขนาดเดะน้ำทะเลมันสีเขียวดุมอยู่
ฟังเบิดค่ะเว้าให้ฟังเบิดเนาะค่ะ รายละเอียดก็สิหลายแน่แต่ว่าท่านผู้ชมก็จับใจความเอาเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอบคุณแม่กอหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ครับขอบคุณแม่ก
ค่ะ
ะ
อครับขอบคุณครับสวัสดี